ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทูอาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
2 วันชี้ชะตาค่ะจับตาอัยการสูงสุดหากไม่อุทธรณ์ 112 ทักษิณฟังชัดๆจากปากอดีตผู้พิพากษางานนี้เสี่ยงถึงคุกค่ะ2 วันชี้ชะตาค่ะจับตาอัยการสูงสุดหากไม่อุทธรณ์คดีมาตรา 112 ทักษิณค่ะฟังชัดๆจากปากท่านสุโรจน์อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าในคณะศาลอุทธรณ์งานนี้เสี่ยงถึงคุกค่ะ หลังจากที่มีรายงานข่าวค่ะว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคณะกรรมการพิจารณาคดี 112 ของอัยการค่ะมีการพิจารณาและก็มติไม่ยื่นอุทธรณ์คดีที่อัยการสูงสุดก็คือนายอำนาจเจตเจริญรักษ์โดยพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญา 8 ยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2560 กรณีเมื่อปี 2558 ค่ะนายทักษิณเคยให้สัมภาษณ์สื่อทีวีประเทศเกาหลีใต้มีเนื้อหากระทบสถาบันซึ่งศาลอาญามีคำพิพากษายกฟ้องเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาเนื่องจากศาลมองว่าคนที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอล้วนเข้าใจตรงกันว่าจำเลยให้สัมภาษณ์โจมตีการยึดอำนาจและรัฐประหารโดยพาดพิงถึงนายสุเทพและนายทหารชั้นผู้ใหญ่และองคมนตรีเท่านั้นไม่ได้พาดพิงหรือสื่อความหมายถึงสถาบันว่าอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติรัฐประหารการสืบพยานหลักฐานโจทก์ไม่สมกับภาระการพิสูจน์ในคดีอาญาว่าจำเลยกระทำความผิดจึงรับฟังไม่ได้ค่ะซึ่งมีรายงานว่าก่อนหน้านี้ค่ะนายไพรัตน์ค่ะมีคำสั่งให้นำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณากลั่นกรองของคณะกรรมการคดี 112 ของอัยการที่มีนายอิทธิพรแก้วทิพย์ค่ะซึ่งเป็น อัยการสูงสุดคนล่าสุดนะเป็นประธานโดยที่ประชุมค่ะมีมติ 8-2 เห็นควรไม่อุทธรณ์ค่ะล่าสุดค่ะทางด้านนายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาค่ะได้โพสต์ข้อความลง Facebook ค่ะระบุว่าจับตา 22 ตุลาคมนี้ครบขยายเวลา 30 วันอัยการสูงสุดคนใหม่อุทธรณ์หรือไม่ #ทักษิณนะแล้วก็คลิปหมิ่นสถาบันคดี 112 อัยการมีหน้าที่ค่ะในขณะที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะในรายการชัดครบจบจริงทางช่องสนธยาสตอรี่ค่ะได้มีการเชิญแขกรับเชิญนั่นก็คือท่านสุโรจน์จันทรพิทักษ์ค่ะอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์ได้ให้ความเห็นถึงกรณีนี้ได้อย่างน่าสนใจค่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันค่ะ
แล้วในประเด็นที่ท่านอาจารย์ได้แจ้งมาว่าอัยการอดีตอัยการสูงสุด ที่เป็นผู้หญิงท่านแรกนะครับ
ครับ
ท่านถูกฟ้องก็ ถูกฟ้องโดยอัยการสูงสุด อีกท่านหนึ่ง
ครับ
ก็อยู่ในประเด็นขอบเขตของมาตรา 157 เหมือนกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ผมก็คิดว่า เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นตัวอย่างนะครับในการบริหารจัดการคดีโดยเฉพาะการใช้อำนาจ ของพนักงานอัยการนะครับไม่ว่าอัยการสูงสุดหรืออัยการปกติก็ตาม
ครับ
นะครับเพราะก่อนหน้านี้นะครับผมเรียนท่านอาจารย์ว่า เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาครับฎีกาที่ 3509/2549 ศาลฎีกาได้วินิจฉัยเอาไว้นะครับว่า ถ้าอัยการใช้ดุลพินิจสั่งไม่ฟ้องเนี่ยโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรแล้วเนี่ย ก็อยู่ในบริบทของมาตรา 157
ประพฤติมิชอบ
ถูกต้องครับเท่ากับว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ครับ
เพราะฉะนั้น พอกลับมาสู่ในประเด็นที่ว่า ในวันที่ 22 ที่จะถึงนี้ซึ่งจะครบกำหนด ในการยื่นอุทธรณ์ คดีของคุณทักษิณนะครับ
ครับ
มันก็อยู่ในขอบเขต ของบริบทมาตรา 157 เช่นกัน ว่าท่านต้องใช้ดุลพินิจที่มีเหตุผลเพียงพอ
ค่ะ
ในการที่จะสั่ง นะครับ หมายความว่าท่านต้องดูบริบทกฎหมายทั้งหมด นะครับผมอยากจะลงลึกไปในรายละเอียดนิดนึงครับว่า กฎหมายของอัยการนั้นมันก็มีฉบับหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าพระราชบัญญัติ องค์กรอัยการและอัยการปี
ครับ ครับผม
2553 นะครับซึ่ง เป็นกฎหมาย ที่เกิดจาก ความต้องการของ อัยการเนี่ย ต้องการเป็นอิสระ เหมือนกับศาล นะครับ
เมื่อก่อนอัยการเนี่ยนะครับ
ครับ
สังกัดกระทรวงมหาดไทย
ครับผม
เหมือนกับ ตำรวจนะเมื่อก่อนเป็นกรมตำรวจก็สังกัดกระทรวงมหาดไทย
ครับ ครับผม
อยากเป็นอิสระก็เลยแยกมาครับ
ใช่ครับคือตรงนี้สมัยนั้น ออกใน สมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์
ครับ
เป็นผู้สนองพระบรมราชโองการ
ครับ
พระราชบัญญัติ ฉบับนี้ขึ้นมา
ครับ
นะครับแล้วก็ เราก็มองเห็นว่า ในหน่วยงานของอัยการนั้นท่านต้องการ ความเป็นอิสระในการสั่งคดี
ครับ
นั่นคือเป้าหมายของท่านนะครับแต่แน่นอนที่สุดครับว่า มันจะต้องมีขบวนการเหมือนกันที่จะไปถ่วงดุล เงื่อนไขที่ท่านจะสั่งคดี ว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ครับ
รวมทั้งคดีที่จะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์
ครับ
นะครับผมยกตัวอย่างครับท่านอาจารย์ครับว่า พระราชบัญญัติ นะครับองค์กรอัยการและพนักงานอัยการเนี่ย ในมาตรา 21 นะครับ ได้บัญญัติไว้เลยว่า เหตุที่อัยการเนี่ยจะไม่อุทธรณ์นะครับ หนึ่งคดีนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณชน
ไม่เป็นประโยชน์นะครับหนึ่ง
ครับแล้วก็สอง คดีนั้นอาจจะ มีผลกระทบต่อความมั่นคง ความปลอดภัย ของประเทศชาติหรือประโยชน์อันสำคัญของประเทศ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น บริบทตรงนี้ของพระราชบัญญัติ องค์กรอัยการมาตรา 21 นั้นมันเป็นแม่บทที่กำกับ การใช้ดุลพินิจของ
อัยการ
อัยการสูงสุดอยู่ ว่า ท่านต้องมาพิเคราะห์ครับว่า ถ้าท่านจะไม่อุทธรณ์คดี มาตรา 112 ของคุณทักษิณนั้นหนึ่งคดีนั้นต้องไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นประโยชน์
มันเป็นประโยชน์อย่าง
ค่ะ
เพราะอย่างยิ่งฮะ
ยิ่ง
อย่างยิ่ง และ อีกกรณีหนึ่ง ถ้าผ่านจุดนี้มันก็ต้องมาดูว่า ถ้าไม่การอุทธรณ์นั้นมันจะกระทบ อะไรบ้างไหมหรือถ้ามันไม่กระทบความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติแล้วเนี่ย กฎหมายก็ให้อำนาจท่านที่จะไม่อุทธรณ์
ครับ
แต่ โดยสภาพคดีที่คุณทักษิณทำผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นนะผมเห็นว่า มันไม่สามารถที่เข้าเงื่อนไขที่ท่านจะใช้อำนาจที่จะไม่อุทธรณ์ได้เลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโดยความเคารพนะครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวเสมอครับว่าการที่ท่าน มาเป็นอัยการสูงสุดนั้นไม่ใช่เพราะโชคช่วยอย่างเดียว
ครับ
ท่านจะต้องมีอุดมการณ์มีจิตใจอันแน่วแน่
ครับ
ในทางที่ดีนะครับในการที่ทำเพื่อประโยชน์แก่บ้านแก่เมือง
ผมเรียนท่านสุโรจน์และเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นะครับไอ้ที่มานั่งคุยกับ
ครับผม
ท่านสุโรจน์เนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราไม่ไว้วางใจท่านอิทธิพรแก้วทิพย์นะครับท่านอัยการสูงสุดคนปัจจุบันนะ
ครับ
แต่เนื่องจากว่า มันมีประเด็นที่ผ่านมา
ครับ
อัยการเนี่ยไม่ค่อยอุทธรณ์คดีที่เกี่ยวเนื่องกับคุณทักษิณหรือตระกูลชินวัตรนั่นข้อที่หนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ คนที่เคยมีอำนาจสูงสุด อยู่ใน อัยการนะก็ไปเป็นแคนดิเดต นายกคุณชัยเกษม
ครับ ครับผม
นะครับ ของพรรคเพื่อไทยอยู่นะครับ
ครับ
มันก็ทำให้ประชาชนเขาก็ ตั้งข้อสงสัย
ครับ
พูดง่ายๆนะครับแต่ไม่ใช่สงสัยท่านนะ
ครับ ครับครับ
มันสงสัยโดยบริบทในภาพรวมทีนี้คดี112ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับ อัยการสูงสุดท่านที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณไพรัตน์นะ พรสมบูรณ์สิริเนี่ย ท่านก็เหมือนกับขอยืดระยะเวลา
ครับ <chuckles> ครับครับ
ออกมาเพื่อที่จะให้ เลยระยะเวลาที่ท่านเกษียณคือ
ครับครับ
ฉันขอเกษียณไปก่อนแล้วกันนะ
อาฮะครับผมครับ
ก็เป็นเรื่องของท่านอิทธิพรนะแก้วทิพย์ที่ต้องว่าไป
ครับผม
ทีนี้เนี่ย ในแง่ประเด็นที่ควรอุทธรณ์เนี่ยนะครับอยากให้ท่านสุโรจน์ได้ขยายความดูว่าในคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเนี่ยมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงที่มันจำเป็นจะต้องอุทธรณ์อ่ะ
ครับผม โอ้เยอะแยะครับท่านอาจารย์
เชิญเลยครับ
ผมเรียนอย่างนี้เลยนะฮะว่า โดยความเคารพนะครับในตัวคำพิพากษาของศาลอาญานะครับ
ครับ
ผมนี่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง
อย่างยิ่งฮะอาจารย์เพราะว่าหนึ่ง
ครับ
ท่านได้วางหลัก ท่านนำเอาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 ซึ่งเป็นการ หมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาเนี่ยมาเป็นกฎเกณฑ์ใช้กับ ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
ซึ่งเป็นเรื่องความมั่นคง
ซึ่งเป็นเรื่องความมั่นคงตรงนี้พอท่านวางหลักอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ผิดแล้ว
ครับ
แล้วก็สอง สิ่งที่ท่านวิจัยนั้นน่ะคำว่าไม่ได้ระบุ ตัวบุคคลอะไรก็ตามนั้นแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยก็วินิจฉัยไว้แล้วในส่วนที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ว่า ความผิดตามประมวลอาญามาตรา 112 นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่ยถึงองค์พระประมุข ก็เป็นความผิดได้
ถ้าเนื้อหามันเข้าเกณฑ์
ครับถ้าเนื้อหาทุกอย่างนั้นมันมีเจตนาที่จะบ่งชี้ได้ถึงพระองค์ท่าน
ชี้ไปอย่างนั้น ครับ
ก็อยู่ในบริบทของความผิดตามมาตรา 112 นะครับแล้วก็ประเด็นต่อไปนะครับ
ครับ
ท่าน ไป ยึดแนว ความเห็นในทางคดีของพนักงานสอบสวนที่เห็นว่า จริงๆไม่มีมูลที่จะฟ้องนะครับมาเป็นเหตุผลในการวิจัยคดีซึ่งตรงนี้ โดยหลักการนะครับความเห็นของบุคคลนั้นเราถือว่าไม่ใช่ข้อที่จะนำมาเป็นพยานหลักฐานในการวินิจฉัยประเด็นสำคัญของคดีได้เพราะว่าความเห็นของบุคคลนั้นมันหลากหลาย
เพราะ
มันไม่ใช่เป็นพยานหลักฐานที่สมบูรณ์ ดังนั้นเนี่ยในระบบกฎหมายลักษณะพยานเนี่ยเขาจะปฏิเสธ คำเบิกความที่เป็นความเห็นของบุคคล
ไม่ความเห็นบุคคลนี้เขาเป็นพนักงานสอบสวนเองนะแล้วมากลับคำให้การ
ครับ ใช่ครับ นี่คืออีกประเด็นหนึ่งที่ว่า มากับคำให้การด้วย
มันเป็นพิรุธไหม
นะครับ มันคือถ้าถามผมนะจากประสบการณ์เนี่ยการที่พนักงานสอบสวนมากลับคำในชั้นศาลเนี่ย หลักการของศาลนะครับเราต้องไปยังดูตรงที่ขณะที่เขาทำหน้าที่ ว่าทำไมไม่มีเหตุ ที่เขาจะมากับคำเช่นนี้
ครับ
ตรงนี้ครับเพราะไอ้สิ่งเหล่านี้
ศาลต้องกลับไปดูตรงนี้
ใช่ครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นข้อพิรุธได้
ครับ
ที่ ศาลไม่ควรจะหยิบยกขึ้นมา เป็นเหตุผลในการ
ในการวินิจฉัย
วิจัยใช่ครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับผม
ทีนี้ขอบเขตนะผมเรียนท่านอาจารย์ว่า กรณีของอัยการสูงสุดท่านก่อนนะฮะที่ว่าท่านไม่ได้สั่งเนี่ย ผมอาจจะมีเงื่อนแง่ของกฎหมายเหมือนกันว่า โดยหลักการ เราอาจจะให้เกียรติท่านว่าไหนๆท่านจะเกษียณแล้ว
ครับ
นะครับแต่ ผมเรียนอย่างนี้นะฮะ ใน บริบทของมาตรา157นั้นมันก็มีเงื่อนไขนี้เหมือนกันนะครับเช่น ถ้าอยู่ในเงื่อนเวลาที่จะเสนออะไรแล้วเนี่ย กับถ่วงเวลาไม่เสนอเนี่ยก็เป็นประเด็น157เหมือนกัน
เข้าข่ายเหมือนกัน
เข้าข่ายเหมือนกันครับถ้าทอดเวลาไปผมยกตัวอย่างนะครับว่า
ครับ ครับ
ถ้าคดีนี้ ถึงเกณฑ์ที่จะต้องอุทธรณ์นะ เดือนมีนาเพราะท่านเกษียณกันยาถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าท่านปล่อยทิ้งเวลาไว้ตรงนี้ ระยะเวลาที่ท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์ คือดึงไปเรื่อยๆเพื่อไม่อุทธรณ์ไอ้นี้ มันเป็นมูลเหตุในทางคดีตามมาตรา157เหมือนกัน
ไม่แต่ท่านขยายเวลานี่
ใช่ครับขยายแต่
ขยายเนี่ยถือเป็นการดึงไหม
ถ้าขยายนี่โอเคเพราะว่าท่านจะเกษียณแต่ถ้าท่านขยายเรื่อยๆเนี่ยมันสอบบริการได้ว่ามันจะเบี่ยงเบนไปจากกฎหมายเลยว่าทำไมท่านจึงไม่อุทธรณ์สักทีนึง
ครับ ครับ ครับผม
นะครับโอเคตรงนี้เราเคารพท่านว่าท่านคงหลุดพ้นแล้วครับในความเห็นผมนะ
ครับ
มาตรา157ของอัยการท่านก่อนนะครับ
ก็อยู่ที่คนปัจจุบันเนี่ยท่านอิทธิพรเนี่ยนะครับแก้วทิพย์เนี่ยนะ
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับ ใช่ครับใช่ครับซึ่ง ผมก็ยังยืนยันหลักการว่า ผมยังเชื่อมั่นในระบบนะท่านอาจารย์
ครับ
ว่าท่านอัยการสูงสุด ท่านต้องปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ผม คิดนะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเกียรติประวัติ มันเป็นคุณงามความดีของท่านนะครับที่ท่านมีโอกาสสร้างให้กับประเทศ นะครับที่ผมพูดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่า เป็นการกดดันท่านนะฮะแต่ว่าผมเอากฎหมายมาพูด
ครับผม ครับ
นะครับผมเอากฎหมายมาวิจัยให้ดูว่าบริบทของกฎหมายทั้งหมดแล้วเนี่ย ท่านไม่มีโอกาสหรือมีเหตุที่จะไม่อุทธรณ์เลย
ครับ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัย 3 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่1นะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่า 3 เดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กัน ซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่3นะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ 15 เล่ม เพียง 1,990 บาท เฉลี่ยเล่มละ 132 บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด